เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมครับเมื่อ 2-3 part ที่แล้วที่ผมเคยบอกไปว่ามีช่องของต่างประเทศเนี่ยเขาให้ว่าปืน PKM ที่ผมถืออยู่เนี่ย มันเป็นปืน Secret Weapon นะครับนะ ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันถูก nerf มาก่อนหน้านี้ไหม หรือมันถูก buff อะไรมาก่อนหน้านี้ไหม เพราะว่าเท่าที่ดูในข่าวสารเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับปืนกระบอกนี้เลยครับนะคุณผู้ชม และจะบอกว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะ แรงและก็ลั่นไวพอประมาณนะครับนะ แล้วก็นิ่งมากๆด้วยนะครับนะ เป็นปืนที่ต้องบอกโอ้โห มันเป็นเหมือนปืนกลหนักนะคุณผู้ชม มันจริงๆมันอยู่ในสายปืนกลเบาที่แบบว่าพอถือได้ครับนะ แต่ดูกระบอกปืนมาดิครับคุณผู้ชม มันอะไรมันจะใหญ่กับมโหฬารขนาดนี้ครับนะไปะว่าแล้วไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมรีวิวอะไรไปใหม่บ้างครับ Let's go เลยสำหรับใครที่มองหาการเติมเกมอย่างคุ้มค่า ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกมที่ดีที่สุด รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมาแล้วมากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และตอนนี้ Delta Force ก็สามารถเติมผ่าน Gas Top Up ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ มีทั้งแพลตฟอร์ม Steam และ Garena นะครับ รวมถึง mobile ด้วยนะครับ เพียงแค่ใช้ UID ก็สามารถเติมเกมได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ โอเค คุณผู้ชมครับ stat ภาพรวมของเขาเนี่ย หลังจากที่ผมรีวิวไปเนี่ยต้องบอกว่ากระบอกเนี้ย มันอาจจะ control น้อยกว่ากระบอกที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับนะ เพราะว่าด้วยความที่เรารีวิวใหม่ครับ อยากจะดูว่าพอเรารีวิวใหม่เนี่ย มันจะยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับนะ แต่ข้อเสียของเขาคือ handling เนี่ยมันเหลือ 7 นะครับนะ เพราะว่าผมใส่ magazine 125 นัดเข้าไปครับ ถ้าเราถอดเนี่ย stat ที่มันคืนมามันจะโอ้โหเยอะแยะมากครับนะคุณผู้ชม แต่ 75 นัดเนี่ยมันไม่พอครับนะสำหรับปืนกระบอกนี้ครับ เพราะว่าเขาลั่นอาจจะเหมือนไวแต่ก็ไม่ไวซะทีเดียวครับ ประมาณกลางๆนะคุณผู้ชม แต่ลูกกระสุนที่พุ่งเข้าหาศัตรูเนี่ย โคตรละไวครับนะ โอ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องใส่ magazine 125 นัดเข้าไปครับ เอาวะจริงๆแล้วขึ้น scope หลักอาจจะช้าครับ แต่ผมติดเลเซอร์มาด้วยคุณผู้ชม มันจะขึ้น scope ข้างด้วยเลเซอร์เนี่ยไวมากๆครับ โอเค muzzle เนี่ยที่ผมใส่เข้าไปจะเป็น Bastion นะครับ เปลี่ยนจาก Sandstorm มาเป็น Bastion ไม่ให้มันดีดลงมาด้านล่างนะครับนะ ส่วน foregrip ครับ ก็เปลี่ยนจาก X25U เนี่ยมาเป็น Resonance เหมือนเดิมครับนะช่วงหลังนี้ผมใส่ Resonance บ่อยมากครับคุณผู้ชม ส่วน rear grip ครับยังไงก็ต้องเป็นAK Heavy Tower ครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันบวก stat อย่างละขีดนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มันจะมาบวกสัมพันธ์กับ grip เมาส์ด้วยครับนะใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะเพิ่ม stability ความนิ่งในการเล็งยิงครับ ส่วนพันท้ายครับ ก่อนหน้านี้ผมใส่เป็น UR Spec Ops ครับนะมันจะเพิ่มเยอะเลยครับ แต่ handling เนี่ยมันช้ามากๆครับ มันช้าจนแบบว่าเหมือนยกเหล็กอะ่ะ เหมือนยกเหล็กแบบยกเหล็กยกปูนเนี่ยคุณผู้ชม นานเกินบางทีนะ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพันท้ายของเขาครับนะ เป็น PKM Seneco ครับ น่าจะใช้ได้อยู่นะ เท่ด้วยครับนะ ส่วน calibrate ครับ ยัดเต็มเลยครับนะคุณผู้ชม Extra Control ล้วนๆครับ rear grip ครับ ด้านบนเนี่ย จะบอกยังไงดีอะผมเพิ่ม Extra Control เข้าไปเยอะๆนะครับนะ เพราะว่า stat มันลดลงไปเยอะใช่ไหม เราก็เลยเพิ่ม Extra Control เข้าไปครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย ปกติผมจะเพิ่มไปทางขวาใช่ไหมในการเล็งยิงแล้วเคลื่อนที่นะครับ แต่รอบนี้ด้วยความที่ handling มันน้อยครับ เราจำเป็นจะต้องเพิ่ม Hip Fire Aim Speed เข้าไปครับในการยกกระบอกปืนขึ้นมานะคุณผู้ชม พันท้ายครับ ขวาเต็มเลยครับนะ ความเสถียรในการเล็งยิงแล้วก็ Extra Control ครับ ส่วนบาเรียลครับ อัพเต็มเหมือนกันนะคุณผู้ชม เอาวะเอาให้มันแบบว่าสุดๆกันไปเลยครับ ส่วน dot ก็ไม่ซูมเช่นเดิมครับโค้ดปืนนี่เลยนะคุณผู้ชมประมาณนี้เลยครับนะ PKM General Machine Gun ครับโอ้โหดูชื่ออย่างเท่เอาวะเน่เอาวะโอ้โห skin นี้สวยงามนะ แจ๋วครับ ลุย เอาวะเห็นไหมมันค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่กระสุนที่มันวิ่งไปเนี่ยมันจะเฉียงซ้ายออกไปเลยนะคุณผู้ชม125 นัดครับบอกเลยว่ายิงกันมือแตกอะนะ เอาว่ะจริงๆแล้วช่องต่างประเทศเขาบอกว่า ปืนเนี้ยมันทำยังไงก็ ขึ้น scope ช้าอยู่ดีครับคุณผู้ชมนะเพราะว่ามันเป็นปืนที่ยิงเอาไว้ยิงระยะไกลครับแล้วก็ระยะกลางซะส่วนใหญ่แต่เขาบอกว่าเราจะไปต้องติดเลเซอร์ครับเพราะว่าปืนเนี้ยพอเราติดเลเซอร์ขึ้นมาเนี่ยขึ้น scope ข้างเนี่ยมันไวมากเห็นไหม แล้วเวลายิงเนี่ยมันจะไม่ดีดซ้ายขวาเลยครับ เห็นปะ ปกติถ้าเป็นปืนกระบอกอื่นนะครับนะถ้าเราไม่ปรับจูนเนี่ยมันจะดีดซ้ายขวาปุ๊บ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  แต่อันเนี้ยผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เห็นไหม เอาว่ะ โอเค ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่า PKM General Machine Gun เนี่ยมันจะเป็น Secret Weapon จริงๆอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าครับ Let's go เลย เอาว่ะคุณผู้ชมด่านลงปูนครับน่าได้อยู่ครับช็อตนี้ตั้งรับซะด้วย กดดิครับกดดิครับ กดดิครับตุยผมบอกเลยตุย เฮ้ย เดี๋ยวนะโอ้โหนั่นไงเหมือนมันจะเห็น เวเนยแทบตาย ทำอะไรเหรอเพื่อนเข้าหัวดิครับ <laughs> แรงเกินบางทีนะ เอาวะเดี๋ยว ปาระเบิดไฟไปก่อน อุ้ย พี่เห็นได้ไงอ่ะ โอ้โห ลงไปกองกับพื้นเลยครับเอาวะ มุมเดิมเลยคุณผู้ชมหวังว่าคงไม่โดนยิงนะ หวังว่าคงไม่โดนนะครับเอาดิเอาดิเอาดิ เห็นรถถังไม่ได้แล้วครับเห็นรถถังแล้วมาสู้ซ่า ไปไหนแล้ววะ โอ้โหหลบอย่างไว มองไม่ใครไม่เห็นเลยมองไม่เห็นใครตอนนี้ เฮ้ยอะไร อะไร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 ตกใจดิปืนพี่แดงใช่ป่ะปืนพี่มันสีแดงอ่ะพ่อหนุ่ม หวนเข้าไปหวนเข้าไปตุยดิครับ ตุยดิครับ ซ้ายขวาหน้าหลังมีไหมไม่มี อุ้ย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  โอ้ เอาคือเกือบตาย อยู่ไหนวะ
Enemy troops are attacking objective Alpha.
โอ้อยู่นู่นเลย หวนเข้าไป ไม่ไหวว่ะช็อตนี้ ปาไปเอาชิบหายเด้งมาอีก ทำไมรั่วอะไรขนาดนี้ช่วงนี้ ยิงกันเหลือเกินหมั่นไส้ว่ะหมั่นไส้ว่ะ รอกลางกระหม่อมเลยแล้วกัน เฮ้ยเอ้าเพื่อนไม่ยิงเหรอ โอ้โหปล่อยเขายิงทำไมอ่ะ โอ้โห หมอมาครับ หมอครับ ทางนี้ครับหมอ หมอครับผม โอ้โห อย่างนั้นอย่างนั้น เอาวะเปลี่ยนแม็กก่อน ช้าซะด้วยสิ ค่อยๆครับ โอเค
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
นี่ล่ะนี่ล่ะเอาคืนน่าจะตัวนี้แหละที่คิวเมื่อกี้ ใช่ไหม อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยโดนโอ้โห มัวแต่เล็ง นี่ไงอยู่เยอะเหรออยู่เยอะเหรอ สาดดิครับสาดเข้าไปดิครับอุ้ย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 เอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อน หลังขาดปะล่ะหลังขาดดิครับ เอาวะหนีหนีแล้วก็ปาระเบิดไฟไป โอเค ไม่มีใครเห็นเรา เพื่อนนี่ว่าเพื่อนนี่ว่าเพื่อนนี่ว่าโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมโคตรนิ่งอ่ะนิ่งกว่าเลงดอทปกติบอกเลย โอเค ค่อยๆพิธีรีตองในการเปลี่ยน magazine ครับ ไหนเอ่ยเฮ้ยขึ้นหัวเลยเหรอโอ้โห ยิงตัวนี้ <laughs> โดนอีกตัวหนึ่ง ไม่ตายเหอะ หมอจะมูตะเลงดิ ไปไหนละโอเค เยี่ยมมากเพื่อนขอบคุณมากครับผม นี่แน่ อุ้ยมันชนปิวเลยโอ้โหปิวเลย <laughs> โอ้โหโคตรสุดโอ้โหมัวแต่ฮาไอเวเนย มันชนปิวเป็นตัวการ์ตูนเลยว่ะ อะไรทำอะไรเหรือเพื่อนเขาหัวดิครับ อุ้ย
The world is in disorder. It will take gunfire to restore stability.
โดนดิ เอาว่ะ เอาว่ะไกลๆก็หวดบอกเลยโดนยึดแล้วเหรอเร็วเกินนะบางทีอะ เร็วเกินนะบางทีอะเร็วเกินนะบางทีอะโอ้โหโดนใครโดนด้านข้างอีกแล้วครับ มาว่ะ มายังตรงนี้มาหรือยังตรงนี้มาหรือยังเรียบร้อยอะไรอะไรโอ้โห เอาว่ะดีมันแม็กหมดพอดีเกือบตุย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนละเพื่อนอยู่ไหนละเพื่อน โผล่มาดิโผล่มาดิ เอาระเบิดไฟไปกิน เปลี่ยน magazine ก่อน เพื่อนคุ้มกันหน่อย ต้องใจเย็นครับการเปลี่ยนแม็กของเรา มีปะไม่มีนะอุ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยอะไรอะไรโอ้โห เฮ้ยด่านแบบนี้อยากใส่อินฟราเรดจับความร้อนมากเลยด่านนี้เป็นฝ่ายตั้งรับรู้สึกว่าจะเสียเปรียบมากเลยนะคุณผู้ชม นี่ไงตุยนะครับไปไหนล่ะครับไปไหนล่ะครับตุยหมดอะบอก อะไรแรกเปล่าเข้าหัวดิครับ <laughs> โอ้โห อย่างสุดนะครับเดี๋ยวหลบมาเลียแผลใจก่อน พร้อมเปลี่ยนแม็กด้วย เอาว่ะ125นะต้องเอาให้คุ้มครับ ไปไหนไปไหนสะกิดขาก็ตุยนะหนุ่ม เหมือนข้างในจะเยอะนะเนี่ยเหมือนข้างในจะเยอะนั่นนั่นนั่น ได้ดิอย่างนั้นก็ได้ดิครับ โอเคขวาไม่มี รถถังไปไหนแล้ววะ โอเคบุกต่อ อ๋ออยู่ข้างบนเหรอได้ดิครับผมแบบนี้ปุ้ง นี่ไงกลางกระหม่อม เอาวะไม่พังด้วย โอเค อยู่ไหนวะ
Be advised,
ถังอยู่ไหนเอ่ย
enemy troops are attacking objective Bravo.
วิ่งเลยวิ่งตามเพื่อน อุ้ยโอ้โหมัน footwork footwork รถถัง footwork ว่ะคุณผู้ชม โอ้โหขับอย่างเซียน นี่ไหนวะอุ้ย โอ้ดีเพื่อนเก็บแทน แน่ เอาเหรอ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  โอ้โหยิงไม่พักเลยนะ ยิงไม่พักเลยนะ นี่แน่ยิงไม่พักเหรอ
Barrage ready.
เปลี่ยนไปไวเปลี่ยนไปไว ฟู้ฮู้โอ้โหโดนบังเกอร์เวยเนย ไปครับลุยต่อ เฮ้ยมันไม่มาบุกเราเลยเหรอ เอาดีๆดิ จริงปะเนี่ย อุ้ยโดนกูโดนแล้วกูโดนแล้วเพื่อน โอ้โหเรียกแผลใจด่วนครับ ฮึบ เอาตายแล้วเหรอ โอ้โห ไม่ทันได้คุยเลยโอ้โห
Be advised,
ปุ้งโอเคมองหารถถังก่อนอยู่ไหนเอ่ยมาแล้วสินะนี่ไงโดนปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
enemy troops are attacking objective Bravo.
กำลังจะควักบาซูก้าออกมายิงโดยอีกคันหนึ่งสวน เวรแท้ เยี่ยมมากหมออย่างนั้นที่ปลุกชีพขอบใจรถถังอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะโอ้โหไม่โดน ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ โอเคมันหนีไปแล้วรถถังมันจะระเบิดไง นี่ล่ะใส่เข้าไปดิใส่เข้าไปดิ โผล่มาดิครับโผล่มาดิครับโอ้โห ไอตัวนี้ผมต้องเก็บเขาให้ได้เลยนะ มันล่อเราไป3รอบแล้วคุณผู้ชม เอาวะ โผล่มาดิครับ โผล่มาดิครับผม
The enemy has taken objective Bravo.
หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนอะไรอะไรอะไรโดนนั่นโดนนั่น เอาดิโอ้โห อีกแล้วอ่ะคนนี้อีกแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรกับเราวะ <laughs> ต้องหามาให้เจอเลยรอบหน้า เอาวะตึงพื้นที่ไว้ย้ายมันเข้ามาได้โอเค นี่ไงนี่ไงตุยดิครับ อยู่ตรงนั้นน่ะโดนดิครับ บอกเลย ตัวนี้ไม่มีเฮ้ยหมอบอุ้ย อุ้ยเสียวอ่ะ โดนปะโดนปะโดนปะล่ะโดนปะล่ะโดนปะล่ะ โดนนั่นน่ะ โอเค
Enemy forces at low capacity.
สายไม่มี ตรงขวาแน่เลยอุ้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 ยใครปามา
Carry on.
เห็น magazine ให้ไวเพื่อน เอาว่ะเราตึงกำลังไว้แบบว่าสุดยอดมากคุณผู้ชมนะแบบนี้ มีสิทธิ์ victory นะครับ
Enemy has taken objective Bravo.
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรตกใจดิยิงแล้วสะอึกด้วย เฮ้ย โอ้โห อีกแล้วอ่ะคนนี้แล้ว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวต้องแชทไปส่วนตัวหน่อยแล้วเป็นอะไรกันนะกันหนาวะอะคิวแต่เราเนี่ย เอาวะ เหมือนมันจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย โอเคปาไปก่อน เดี๋ยวก็รู้มีไม่มี มุมนี้ไม่เฟี้ยวโอเคเป็นมุมก่อน หุ้ยชิบหายระเบิด โอ้โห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 
We're over the halfway mark. Stay sharp and keep
นี่ไงขึ้นมาทำไมเหรอเพื่อน มาทำไมเหรอเพื่อนมาทำไมเหรอเพื่อนเอาว่ะ เฮ้ยโอ้โห
They're almost gone.
ชิบหายแล้ว
Keep fighting. Make sure that we get this final victory.
เอาว่ะมีสิทธิชนะนะครับผมแบบนี้ โอ้โหโอ้โห ชิบหายแล้วใครทิ้งนิวเคลียร์ ใครเอ่ย หลบก่อนเว้ย โอ้ โหเอาว่ะเพื่อนทิ้งโอ้โคตรสุด
Vehicle drop to target location.
ยังแจ๋วครับ ตายหมดแล้วมั้งน่ะ เอายังโดนอีกเหรอ เอาโอ้ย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  ใครวะ
Smoke screen incoming.
ชิบหายระเบิดแล้ว
Strategic beacon deployed.
โอ้โหระเบิดควันมาอีกเอาระเบิดไฟไปดิมา
Smoke barrage ready.
มองไม่เห็นเลยว่ะ เฮ้ยมาทำไมมาทำไม <laughs> เอาดิเอาดิหวนเข้าไปตายดิครับไกลๆผมก็ยิงขอหน่อยเถอะวะยิงเหลือเกินขอหน่อยเถอะวะ เอาว่ะมั่วไปหมดปืนกลบาซูก้ารถถังเอาให้หมด มาดิโหมาดิ โอ้โหชนะ
Enemies didn't break our lines.
ว่ะ
Our defensive position holds strong.
สุดจัด โอ้โห เป็นไง achievement ขึ้นเลยสังหาร10,000ตัวครับใน
Operation accomplished.
Warfare คุณผู้ชม คิวไปกี่ตัววะเนี่ย เอาวะ เฮ้ย26ตัวก็ถือว่าไม่น่าเกลียดสักทีเดียวนะคุณผู้ชมแต่ด่านมันจบไวมากเลยอะถ้าเราไปถึงจุดสุดท้ายเราอาจจะได้คิวมากกว่านี้ครับนะอาจจะประมาณ30 ปลายๆนะครับพื้นที่มันกระจายครับนะมันเป็นการยิงแบบว่าเหมือนไม่เป็นจุดอะมันก็เลยทำให้เราแบบว่าอาจจะยิงได้น้อยด้วยนะครับนะส่วนหนึ่ง โอเคครับคุณผู้ชมก็ผ่านพ้นกันไปนะครับนะสำหรับ PKM General Machine Gun ครับ ชื่อเขาแบบ นะยาวด้วยเท่ด้วยครับคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับนะปืนกระบอกนี้กะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าความต่างไม่มีเปลี่ยนเลยครับนะเหมือนกับตัวเกมไม่ได้ไปแตะต้องอะไรกับปืนกระบอกนี้เลยครับคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าได้ทุกระยะจริงๆครับปืนนี้นะถ้าเราใส่อินฟราเรดจับความร้อนเนี่ยมันจะยิ่งคมกว่านี้ครับนะคุณผู้ชมเพราะปืนมันยิงไกลได้แบบว่าไกลมากๆผมเคยใช้กระบอกนี้ยิงประมาณ90 เมตรถึง100 เมตรได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใกล้ๆก็ใช่เรื่องนะครับผมบอกเลยนะยก scope ขึ้นมาอย่างไวครับนะถ้าเล่นด่านเป็น trend line ตรงช่วงโซนบังเกอร์นะหูยกินกระจุยครับผมบอกให้นะถ้าเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆตวัดเมาส์แม่นๆนะครับโอเคคุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไปด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ